สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์สกอร์ สี่สิบห้า นาทีกับ คิงบอล อีกเช่นเคยนะครับผม ก่อนที่จะไปวิเคราะห์สกอร์กันในวันนี้นะครับ ผมขอสรุปผลงานของผมเมื่อคืนก่อนนะครับ ขออนุญาตขึ้นสถิตินะครับผม ไป ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ผลงานของผมเมื่อคืนก็ชนะอีกแล้วนะครับ ตามกฎ สี่สิบห้า นาทีนะครับใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี King Ball แอดไลน์ แอท kingball แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอท แล้วทักผมมาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็มีบอลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ก็คัดมาให้เด็ดๆหนึ่งตัวนะครับ คู่ที่ผมมั่นใจที่สุดเลยนะครับในวันนี้วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านไปดูยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ทุยจะลีกทำไมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ เรนเจอร์ เอฟ ซี เปิดบ้านการมาเยือนของ Royal Antwerp นะครับ เวลาเที่ยงคืน ห้าสิบห้า นาทีนะครับ สถิติการพบกันนัดล่าสุดของคู่นี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเคยเจอกันแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูสถิติกันนะครับ สถิติบอกว่าการันตีการมีสกอร์สูงครึ่งแรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการันตีการมีสกอร์สูงเต็มเวลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ สถิติเจ้าบ้าน สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้วนะครับ เรนเจอร์ เอฟ ซี ชนะ แปด เสมอ สอง ไม่แพ้ใครเลยนะครับ จาก สิบ นัดหลังสุดที่ผ่านมานี้นะครับ การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก หก เกม และการันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป หก เกมจาก สิบ นัดหลังสุดนะครับ สถิติการเฝ้าบ้าน แปด นัดหลังสุดของ เรนเจอร์ เอฟ ซี นะครับเรนเจอร์ เอฟ ซี นะครับ ชนะ แปด และไม่แพ้ใครเลยนะครับ จากการเฝ้าบ้าน แปด นัดที่ผ่านมาล่าสุดนี้นะครับ การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก หก เกม และการันตีการมีสกอร์สูงเต็มเวลา สี่ เกมจาก แปด นัดหลังสุดที่ผ่านมานะฮะ จากสถิติของเรนเจอร์นะครับ ผมการันตีได้เลยว่าทีมนี้นะครับจะทำประตูในบ้านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราก็มี หนึ่ง ประตูนะครับ เก็บไว้ในกระเป๋าเราแล้วนะครับอ่าเก็บไว้ในกระเป๋าเก็บไว้ในใจเลยนะครับหนึ่งลูกแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับมาดูสถิติทีมเยือน สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้วนะครับ สถิติบอกว่า Royal Antwerp ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก หก เกม และการันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป แปด เกมจาก สิบ นัดหลังสุดนะฮะ สถิติการออกไปเยือน แปด นัดหลังสุดของ Royal Antwerp นะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สามการันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป เจ็ด เกมจาก แปด นัดหลังสุดนะครับ ถึงแม้ว่า Royal Antwerp นะครับ ผลงานจะออกไปเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็สามารถทำประตูใส่เจ้าบ้านได้อัตราเฉลี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเกมที่ออกไปเยือนนะครับส่วนราคาสกอร์สูงเต็มเวลาคู่นี้เปิดมา สาม ลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม นะฮะ ราคาพูให้เรนเจอร์ชนะจ่ายน้ำ หนึ่งจุดสี่ห้า ราคาพูให้เสมอจ่ายน้ำ สี่จุดเจ็ดห้า และราคาพูให้รอยัลอันเวิร์ปชนะจ่ายน้ำ หกจุดห้าศูนย์ นะครับ จากราคาพูที่เปิดให้บอลต่อขนาดนี้นะครับ ผมมองได้เลยว่าเกมนี้นะครับ เรนเจอร์ เอฟ ซี จะเปิดบ้านบุกรอยัลอันเวิร์ปในบ้านแน่นอนนะครับแต่เมื่อเกมเปิดขนาดนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าบอลรองก็จะมีโอกาสทำประตูได้อีกเช่นกันนะครับ ผมคิดว่าคู่นี้จะมีสกอร์ที่เราต้องการอย่างแน่นอนนะครับ ก็คำว่าฟุตบอลนะฮะ ไม่มีคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณไม่มีแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ จากสถิติและราคาที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดในวันนี้นะครับ ผมไปสกอร์สูงครึ่งแรก เรนเจอร์ เอฟ ซี นะครับครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังได้เลยทันทีนะฮะ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี พี King Ball แอด ไลน์ King Ball แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอดเข้ามาแล้วคุณจะได้อะไรมากกว่าแนวทางแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีบอลคู่ไหนเด็ดๆนะครับ ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง King Ball ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ วี พี ทุกท่านและคุณผู้ชมทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ